เอาละครับ สวัสดีทุกท่าน ที่ รับชมคลิปนี้นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอน เรื่อง เอ่อ ไม่รู้มันยาวครับ อ่านดูที่ใต้คลิปเอานะครับผม เรื่องที่หนึ่งก็วิธีการเพิ่มแรมโทรศัพท์ของคุณให้มีประสิทธิภาพใน เอ่อ ใช้ ยิ่งขึ้นนะครับผม เอ่อขี้เกียจอธิบาย อ่ะ เริ่มแรกเลยครับ เข้าไปโหลด ที่ บราวเซอร์ ผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้ครับ เมื่อคุณกด เข้ามาแล้วก็กดที่ดาวน์โหลด เน็ตช้าเป็นเหี้ย อ่าเมื่อคุณเข้ามาที่คำว่าดาวน์โหลดแล้วคุณก็มันก็จะปรากฏหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับผม แล้วให้คุณกดที่ อ่าหรือว่าไม่ต้องกดก็ได้หากว่าโทรศัพท์ของท่านได้ทำการดาวน์โหลดแบบอัตโนมัตินะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วคุณก็ทำการติดตั้ง ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ Link สอง เอส ดี ได้เลยครับ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ คลิก นี่นะครับเมื่อเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วให้คุณเข้าไปที่ เอ่อ ให้ไปดูที่ตั้งค่าก่อนนะครับ ต้องหยุด แอป ที่ไม่จำเป็น ที่จะต้อง ปิดใช้งานซะก่อน เข้าไปดูที่การตั้งค่า แอปพลิเคชัน เลื่อนมาที่การทำงานนะครับ นี่ของผมก็จะเหลือหนึ่งร้อยสิบห้าเมกะไบต์ ส่วนผมอันไหนที่ไม่จำเป็นก็คือ สมมุติว่าคุณไม่ต้องการที่จะ ให้ เอ่อ นี่ครับ ดี ยู Battery Save ทำงานคุณก็ต้องเข้าไปที่ นี่ สอง เอส ดี ลิง สอง เอส ดี นะครับ แล้วก็ ถ้าขี้เกียจเลื่อนหาก็พิมพ์ก็ได้นะครับ นี่ หลังจากที่คุณคลิกเข้ามาแล้วก็ กดที่ปุ่ม ตรงนี้ครับ แล้วทำการแช่แข็งนะครับ อันนี้ผมสมมุติเอานะครับผมจะไม่กดมันเพราะว่ามันทำงาน ถ้าคุณกดแช่แข็งแล้วแอปนี้ก็จะไม่ทำงานจนกว่าคุณจะ กด ละลายครับ มันจะขึ้นตรงนี้เอากดให้ดูก็ได้ นะอันนี้ผมแช่แข็งไว้แล้วก็ไปดูที่แรม ที่กำลังใช้งาน อ่ามันก็จะลดลงเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก มันมี หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นี่คือวิธีการใช้งานของ Ring สอง เอส ดี นะครับ หากต้องการจะให้ ดี ยู Battery Save Pro ทำงานก็กดละลาย เนี่ย กดละลายครับ อพอกดละลายเสร็จแล้วแอป ดี ยู Battery Saver Power อะไรนี่แหละก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะจบเรื่องเพิ่มแรมโทรศัพท์แล้วก็ มาเข้ากันที่วิธีการทำให้ เน็ตของคุณนั้น เร็วขึ้น แล้วก็แรงขึ้นนะครับผม อันนี้เน็ตผมเร็วอยู่แล้ว ทู ทำได้ทุกเครือข่ายนะครับผมโดยเข้าไปที่การตั้งค่า อันนี้ผมใช้ Acer นะครับผม ส่วนคนที่ใช้ Acer ก็เข้าไปที่การจัดการซิม แล้วก็เลื่อนลงมานี่ครับ โลมิกข้อมูล โลมิกนี่แหละ ก็คลิกเข้าไป แล้วก็ นี่ต้อง คลิกคำว่าสม่ำเสมอนะครับ นี่ก็ติ๊ก ซิมที่เราต้องการที่จะ ทำให้เน็ตเร็วขึ้นนะครับ ส่วน โทรศัพท์พวก Android อันนี้ผมเป็น Android เหมือนกันแต่ว่าตั้งค่าไม่เหมือนกันส่วนพวกโทรศัพท์พวกโทรศัพท์ที่เป็น Samsung พวก Samsung อะไรเนี่ยเราก็เข้าไปที่ตั้งค่าเพิ่มเติม เครือข่ายมือถือคลิก เนี่ยมันก็จะปรากฏตรงทั้งล่างนี่แหละครับ ของพวก Samsung นะครับ ส่วนใครที่โทรศัพท์นั้นไม่ยอมขึ้นตัว H ขึ้นแต่ตัว E
ว่าบ่เกี่ยวมันบ้านมันเมืองเด้อ
ก็ให้กด
นั่น
ที่บริการเครือข่ายนะครับ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ขออภัยนะครับ ไม่ใช่ เข้าไปที่การ จัดการซิม โอ้เข้าผิด นี่บริการ สามจี ให้คลิกคำว่าเนี่ยเท่านั้นเนี่ยไอ้อะไรไม่รู้ คลิกตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณคลิกหากเกิด ใช้งานเน็ตไม่ได้ก็ให้คลิกตรงนี้ มันจะ ใช้ทั้งสองโหมดครับโหมดตัว E กับโหมดตัว H อันนี้โหมดตัว H อย่างเดียวครับ อ่าจบการ จบเรื่อง เน็ตทำให้เน็ตเร็ว ได้แล้วก็มาเข้าเรื่อง วิธีการทำให้ YouTube นั้นไม่กระตุก ไม่เกิดอาการ สะดุด เมื่อคุณกำลังจะดูคลิปหรืออะไรต่างๆนะครับ เรามาทำกันเลยนะครับ ที่ YouTube เข้ามาแล้วก็กดคลิปที่ท่านต้องการจะดูเลยนะครับ สมมติว่าผมต้องการจะดูเฟสเฟ่ขับมุก อะไรนี่ ถ้าคุณคลิกเข้ามาแล้วก็ กดที่ ปุ่ม ตรงที่มีจุดสามจุดเนี่ยครับ ข้าง ให้คลิกเข้าไปแล้วก็คุณสมบัติ ให้คุณเลือกอัตโนมัตินะครับ
ไฟมันไหม้แล้วก็เขย่าเขย่าแล้วเข้าไปฉีด ถ้ามัน มันไม่บึ้มแล้วก็ฉีดเล่น
เลือกอัตโนมัติ ขนาด เนี่ยเน็ตผมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ดูดูดู ตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าการปรับให้ภาพนั้น ให้ละเอียดน้อยลงก็จะทำให้ YouTube ไม่กระตุกนะครับ จบกันแล้วนะครับเรื่องทำให้ YouTube ไม่กระตุก วันนี้ผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณ You Like You Share นะครับที่ สนับสนุน ถ่าย แนะนำแอปนะครับและ อัดคลิป ไว้ให้ ขอกดไลค์ ให้ ขอให้ทุกคนเข้าไปกดไลค์ที่ You Like You Share นะครับผมแล้วก็กดไลค์ในคลิปผมด้วยอย่าลืม Subscribe นะครับผม วันนี้ขอลาไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ ได้รับชมคลิปของผมนะครับ